ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้น3รัฐ ดาวโจนส์ของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 21 สิงหาคม 2568 แนวทางหุ้นรัสเซียวิ่งรูด 8 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 38 39 89 ชุด 3 ตัว 389 แนวทางหุ้นอังกฤษวิ่งรูด 4 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 25 24 54 ชุด 3 ตัว 254 แนวทางหุ้นเยอรมันวิ่งรูด 9 กับ 4 ฟัน 9 เจาะ 69 64 94 ชุด 3 ตัว 694 แนวทางหุ้นดาวโจนส์วิ่งรูด 0 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 06 07 67 ชุด 3 ตัว 076
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ